โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ย ช่วยด้วยเว้ย ช่วยด้วย
อ้าวอีเอ
อีซิน มึงมาช่วยกูหน่อยดิเนี่ยรถทับกูเนี่ยกูออกไม่ได้
เอ้าแล้วไปทำอีท่าไหนล่ะจ๊ะเอจ๋า
มึงอย่าเพิ่งมาถามกูตอนนี้มึงมาช่วยกูก่อนเนี่ยโอ้ยกูทั้งเจ็บทั้งหนาวแล้วนะมึง
ใครช่วยมึงอ่ะก็บ้าละ
อีพีมอีดาวช่วยกูหน่อย รถทับขากู โอ้ยกูช่วยตัวเองไม่ได้
ตลกนะมึง
หัวเราะอะไรกันวะ หยุดเลยนะเพื่อนเดือดร้อนอยู่ไม่เห็นไง
เพื่อนเหรอ มึงจำได้ไหมมึงทำอะไรกับพวกกูไว้อะ
ยางแบน ขอให้ไปทำงานสายนะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย เดี๋ยวนะ โอ๊ย เฮ้ย ยางแบน โอ๊ย ทำไงดีวะ โอ๊ยไปทำงานสายแน่เลยอะ โอ๊ย มึงแอบปล่อยยางรถกูมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
นั่นดิดาว มึงทำกับคนอื่นขนาดเนี้ย ใครจะไปอยากช่วยมึงวะ ไปกันเถอะดาว พ่อผู้ใหญ่เรียกประชุม ใครไปสายลงตกงานแล้วกัน
เอ๊ะพิมพ์ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่าวะ <laughs> เชิญมึงติดไปเลยนะสมน้ำหน้า
เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนอีเพม อีดาวกลับมาช่วยกูก่อน อีซิน มึงช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูไปประชุมไม่ทัน
ไม่มีใครเขาอยากช่วยมึงหรอก มึงทำตัวของมึงเองทั้งนั้น มึงลองถามใจมึงดูสิ ว่าที่ผ่านมามึงทำร้ายใครไปบ้าง
คุณซิน ผมฝากคุณดูแลเรื่องโครงการลูกน้ำยุงลาย ตามแต่ละชุมชนด้วยนะครับ ผมจะมอบหมายให้คุณเป็นผู้ดูแลโครงการนี้ทั้งหมด ฝากคุณช่วยนำทีมเข้าไปดูแลลูกบ้านตามแต่ละบ้านด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวซินจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ซินคุณเป็นไรอ่ะ
เวียนหัวนิดหน่อยอะค่ะ สงสัยจะพักผ่อนน้อย
โอเคมานี่ก่อน
ว้าย อีซิน กูว่าแล้วว่าทำไมอีนี่มันสนิทกับผู้ใหญ่บ้านแปลกๆมันต้องเอาตัวเข้าแลกแน่ๆ ต้องถ่ายรูปไปให้แม่หลวงดู เฮ้ยมันพากันไปโรงแรมแล้ว
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านจะมาคุยเรื่องอะไรวะ
นั่นดิ
ไหน คนไหน คนไหนคืออีซิน
มีอะไรหรือเปล่าคะแม่หลวงยี
มึงนี่เองเหรออีซินอะ มึงไม่มีปัญญาหาผัวแล้วไงถึงได้มายุ่งกับผัวกูเนี่ย ที่ใช้เต้าไต่เนี่ยอย่าได้ตำแหน่งหรืออย่าได้ผัวกันแน่
หมายความว่าไงอะคะ
ก็นี่ไง นี่ หน้าด้านเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะตบอีเมียน้อยนี่ไง
ฮะอะไรนะ คุณพูดมาได้ไงอ่ะ ซินเป็นลูกน้องของผม ใครเป็นคนบอกคุณ
อีเอบอกฉันไง
ฟังนะฟัง
สมน้ำหน้าอีเอ
นี่เลยจ้ะพ่อผู้ใหญ่นี่
นี่จ้ะ อยู่นี่เลยจ้ะ
เกิดอะไรขึ้น
พ่อผู้ใหญ่ ช่วยฉันด้วยจ้ะ อีซินอ่ะมันถีบจักรยานฉันตกลงมาในคลองอะจ้ะฉันก็เลยไปประชุมไม่ทัน
หยุดพูดเลยนะเอ๊ เรื่องเก่าผมยังไม่ได้สะสางกับคุณ นี่คุณสร้างเรื่องใหม่แล้วเหรอ คุณรู้ไหม ทำไมถึงไม่มีใครช่วยคุณ เพราะคุณทำตัวของคุณเอง คุณทำกับคนอื่นไว้เยอะ จับผิดเขา ใส่ร้ายเขา อิจฉาเพื่อนร่วมงาน แทนที่คุณจะทำตัวเองให้ดีแต่กลับไม่ มาทำงานก็สาย แถมยังไม่มีความรับผิดชอบอีก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
ยังอีก งั้นก็แช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ ไม่ต้องเข้างาน ออกงานเลยยิ่งดี
ไม่อะผู้ใหญ่ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วอะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วอะพ่อผู้ใหญ่อย่าไล่ฉันออกเลยนะฉันไม่อยากโดนคัดชื่อจากอสม.
ผมก็ไม่ได้อยากใจร้าย ถึงขั้นไล่คุณออกหรอกนะ ผมก็แค่อยากให้คุณสำนึก ในสิ่งที่คุณทำการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี มันต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่จับผิดกัน ชิงดีชิงเด่นกัน ส่วนเรื่องงานน่ะ ผมก็มอบหมายตามเนื้อผ้า ของแต่ละคน
แล้ว พ่อผู้ใหญ่ จะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ
ซิน พิม ดาว พวกคุณจะจัดการยังไงก็เชิญ ผมไปละ
โอ๊ยพ่อผู้ใหญ่
ชอบถ่ายรูปแบล็กเมย์คนอื่นมากใช่ไหม พิมพ์ ดาว จัดการถ่ายรูปมันบ้าง
มึงอย่าด้วย
จัดเลยแก
มึงอย่าด้วย มึงอย่าทำมึงไงมึงกูจะปากมึงอะ
ถ่ายเยอะๆเลย
มึงอะไรกู
มุมนั้นด้วย
ไม่ใช่ไปมาเยอะ
ตลกว่ะ นานๆทีจะได้เห็น
ดูตรงปากซูมซูมอุ้ยยังไม่สะใจว่ะไลฟ์สดดีกว่า
อีซินมึงหยุดเลยนะมึงหยุด
ดีเลย
สวัสดีค่ะทุกค
โอ้ยอีซินอีพี่อีดา
น
กูขอโทษ
ดูสิ
กูจะไม่ได้ไปแล้วกูขอโทษนะเพื่อนช่วยกูหน่อยเถอะกูหนาว อายเขาด้วยช่วยกูหน่อยกูขอร้องนะ นะกูไหว้พวกมึงละ
ปะช่วยมัน
ก็ได้
อุ้ย อุ้ย เกือบตายไปเลยไม่ละกูอ่ะ ขอบใจพวกมึงมากเลยนะเว้ย ไปรีบไปประชุมไปเดี๋ยวกูตกงาน
หลงว่ะถ่ายไม่ถูกว่ะ
เลิกถ่ายดิ